วันนี้รายการของเราเลยถือโอกาสแกะรอยตามมาดูสถานการณ์ในการทำสวนส้มโอของคนที่นี่กัน ดั้งเดิมเลยเป็นชาวสวนมาก่อนด้วยไหมคะ
ใช่ครับ คุณพ่อคุณแม่เป็นชาวสวนเกษตรมาก่อน
อ๋อ คิดอย่างไรในการที่จะมาทำสวนส้มโอในเขตบางคนทีนี้คะ
คือ เราอยู่ที่พื้นที่บางกุนทีนะเราก็มาดูพื้นที่ไว้ที่สวนเราเนี่ยเดิมเราเป็นสวนมะพร้าวแต่เขาทำสวนส้มโอของเราก็น่าจะทำได้บ้าง
ค่ะ
ก็เลยมีความสนใจทางด้านนี้
ค่ะ
ครับ
มองว่าศักยภาพของส้มโอเขาใหญ่เนี่ย เขามีความเหมาะสมในพื้นที่ของเรายังไง
ถ้าเราดูตามพื้นที่ของ ที่ปลูกจริงๆนะ
ค่ะ
คือที่นี่มันเหมือนกับเป็นเมืองปากสมุทรสมัยก่อนมีน้ำท่วม นะฮะปีนึงก็3 เดือนนะครับซึ่งพวกนี้น้ำก็จะพัดพาพวกปุ๋ย
อืม อืม
อินทรีย์เนี่ยมา
ค่ะค่ะ
ครับมีปุ๋ยโดยธรรมชาติมากแล้วก็หน้าดินเนี่ยมีลักษณะสูง
อืมคือ ค่ะ
คือหน้าดินสูงนี่หมายถึงว่ามันมีให้พื้นที่หาอาหารของส้มนะมาก
อืม
นั้นส้มโอที่นี่ก็จะได้เปรียบ
อืม
ทางด้านของการปลูกซึ่งต้นทุนเดิมก็คือพื้นที่มันอุดมสมบูรณ์อยู่แล้ว
อุดมสมบูรณ์อยู่แล้ว
อันดับที่2ก็คือปัจจัยในเรื่องของ
ค่ะ
น้ำที่นี่มีการถ่ายเทน้ำขึ้นน้ำลง การทำเกษตรนี่น้ำต้องถ่ายเท
อืมค่ะ ค่ะอืม
ครับอันดับที่3ก็คือในเรื่องของสภาพภูมิอากาศ
อืม
ซึ่งภูมิอากาศที่ชาวสวนเขาที่นี่จะชุ่มชื้น
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
และถ้าเราสังเกตพื้นที่ตรงนี้ให้ดีเนี่ย มันเหมือนเป็นพื้นที่เกาะ จะมีแม่น้ำสองสาย
ค่ะ อืม
ที่อ้อมพื้นที่ของเรา
อ๋อค่ะ
มันทำให้เราได้เปรียบในตรงนี้ครับ
อืมค่ะนี่คือเขาเรียกว่าข้อได้เปรียบนะคะ
ครับ
ของการทำสวนส้มโอในเขตนี้เลย
ครับ
นะคะสำหรับส้มโอที่คุณชาญเองได้เริ่มต้น ปลูกในพื้นที่สวนเดิมนี่ปีที่เท่าไหร่แล้วคะ
ครับ ปีที่4ครับก็เริ่มด้วยว่าปลูกแบบผสมผสาน
ค่ะ
เราเริ่มปลูกจากพื้นที่ช่องว่างของระหว่างต้นมะพร้าวแล้วก็ใส่ส้มโอเข้าไป
อืม
ครับ
อืมค่ะค่ะ
แล้วก็เมื่อต่อไปเนี่ยเมื่อส้มโอโตเต็มที่แล้วเนี่ยต้นไหนที่เป็นบังร่มเงาบ้างเราต้องมะพร้าวออก
ค่ะ ค่ะท่านผู้ชมคะวันนี้ยังคงมาสนทนาฟังประสบการณ์ผู้ที่ทำสวนส้มโอในเขตบางคนทีการไปเสาะแสวงหา กิ่งพันธุ์ ที่เชื่อถือได้เนี่ยเราต้องไปพิจารณาเลือกยังไง
ครับ อันดับแรกเลยที่เราจะต้องพิจารณาเรื่องกิ่งพันธุ์ก็คือ เราต้องเข้าไปที่สวนเขาก่อนแล้วก็ไปดูผลผลิตของเจ้าของสวน
อืม อืม
ที่ออกว่าผลผลิตเป็นยังไง
ค่ะ
นี่คือเราจะได้ดูต้นพันธุ์ที่แท้ๆ
ค่ะค่ะ
ครับ อันดับที่2ก็คือเราก็เลือกกิ่งตอน
ค่ะ
ที่เขาชำถ้ากิ่งตอนเนี่ยถ้าจะให้ดีเนี่ยควรจะเป็นกิ่งที่เป็นแขนงเดียวหรือมีกระโดงแล้วไม่ควรจะเกินทัก3แขนง
อืม
อันนั้นในการปลูก
ค่ะค่ะ
ซึ่งจะทำให้ส้มเราสามารถพัฒนาโตตามอายุเขาได้ดี
อืมค่ะ
อย่างเดิมพื้นที่สวนเป็นพื้นที่สวนมะพร้าวเนี่ย เราปลูกเราก็ต้องปลูกระหว่างกึ่งกลางของมะพร้าวนะฮะคือเราไม่ควรจะไปปลูกกับใกล้ต้นมะพร้าวใหญ่ว่ามันจะเป็นการแย่งอาหารซึ่งกันและกัน
อืม ใกล้ๆเขา อืม หลักเกณฑ์ในการดูแลบำรุงเขาให้เขาเจริญเติบโตที่แข็งแรงสมบูรณ์เนี่ยในแต่ละรอบปี คุณชาญทำยังไงกับเขาบ้าง
ครับคือหลังจากที่เราเริ่มลงกิ่งพันธุ์แล้วนะครับพอเข้าระยะเดือนที่3เราก็จะเริ่มให้ปุ๋ยกระตุ้นเขาบ้าง
อืม
เพราะว่ารากเขาจะเริ่มเดินละปุ๋ยนี่อาจจะเป็นในเรื่องของเราจะให้2ประเภทก็คือทางด้านของปุ๋ยเคมีบ้างแต่ในปริมาณที่น้อยอันดับที่2ก็คือให้ปุ๋ยประจำปีก็คือเราจะให้ปุ๋ยพวกขี้วัวหรือขี้ไก่ใส่รอบๆโคนต้นนะรัศมีประมาณ50เซน
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
นะครับเพื่อเป็นการเรียกรากหรือกระตุ้นราก
ค่ะ อืมค่ะปีที่สองที่สามทำเหมือนกัน
ครับ ปีที่2ที่3เหมือนกันครับ
อืมค่ะ
พอถึงปีที่4คือการให้ปุ๋ยนี่เราต้องดูความสัมพันธ์กับการเจริญเติบโตของต้น
ค่ะ
เราจะเพิ่มปริมาณตามขนาดตอนนี้ก็มีเริ่มให้ตกผลแล้วครับเริ่มออกดอกให้แล้วโดยพันธุ์เนี่ยก็จะให้ปีที่4หรือส้มโอโดยทั่วไปก็ต้องปีที่ 3ปีที่4 สาเหตุที่ทำไมว่าให้ปีที่3ปีที่4จริงๆแล้วเนี่ย
เหรอคะ ค่ะ อืม อืม
ปีที่2ปีที่3เขาก็ให้ผลแต่ว่าไม่ควรจะไว้ลูกเพราะว่าจะทำให้ต้นโทรมเร็ว
ค่ะ อืม อืมค่ะค่ะ
ครับเขาก็จะไม่นิยมไว้ต้องไว้ตั้งแต่ปีที่4ขึ้นไป
อ๋อ ค่ะคือคนที่เขาจะริเริ่มทำสวนเนี่ยการวางแผนในระดับต่างๆในการปลูกแล้วก็การที่จะไว้ผลแล้วก็การที่จะเก็บเกี่ยวผลนั้นมีความชัดเจนเป็นทิศทางในการผลิตส้มโอของคนยุคนี้เพื่อนสมาชิกของที่คุณชาญมาเก็บหาข้อมูลความรู้ในเรื่องของการผลิตส้มโอให้ปลอดภัยจากสารพิษนะคะหลักเกณฑ์ที่คุณชาญได้ไปศึกษาข้อมูลมาแล้วตั้งใจว่าตัวเองจะต้องผลิตให้ได้แบบนี้เนี่ย
จากการที่เราได้มาดูสวนของคุณลุงวิรัตแก้วกระจ่าง
ค่ะ
นะครับเราก็ได้ไปเห็นวิธีการทำงานว่าทำไงให้ปลอดสารพิษ
ค่ะ
ก็เห็นคุณลุงเนี่ยเขาทำในเรื่องของเครื่องกับดักล่อแมลง
อืม
ก็เป็นการลดปริมาณแมลงอันดับที่2ก็สิ่งที่เราตั้งใจว่าเราจะเลือกใช้สารสกัดจากสะเดา
ค่ะ
แล้วก็ตอนนี้ที่ชาวบ้านมาใช้อีกทีนึงก็คือในเรื่องของน้ำส้มฟันไม้ ครับ
อืมค่ะค่ะ
ซึ่งอันนี้เราสามารถผลิตน้ำส้มฟันไม้ได้เอง
อืมในพื้นที่เราเอง
นะที่ มาทำ
ค่ะค่ะ
ครับ ซึ่งเราใช้ตรงนี้เสร็จแล้วเนี่ยเราก็ต้องมาวางแผนในการระยะไหนที่เราจะให้ในการป้องกันหนอนมากินใบเนี่ยจริงๆการใช้สารเคมีที่ถูกต้องต้องใช้วิธีป้องกัน
อืม ค่ะ
ก่อนที่จะเกิดอันนี้จะได้ประสิทธิภาพดีที่สุด
ค่ะ นั่นคือหลักเกณฑ์ว่าถ้าเราคิดจะผลิตอย่างนั้นเราต้องหนึ่งมีขนาดพื้นที่สวนที่เราควบคุมดูแลได้ใกล้ชิด
ใช่ครับ
นะคะสองเราเข้าใจธรรมชาติของพืชและแมลงศัตรูที่จะเข้ามารบกวน
ครับ
การควบคุมวัชพืชเป็นไงคะ
ครับจริงๆการปลูกของส้มเนี่ย ต้องรักษาหน้าดิน ให้มีสภาพชื้นอยู่ตลอดเวลา
อืม อืมนี่คือเทคนิคเฉพาะเลย
นะ ใช่ฮะคือเรารู้สึกว่าถ้าเราเข้าสวนมาเนี่ย
อืม ค่ะ
เราจะได้รับสัมผัสกับบรรยากาศความเย็น
ค่ะ
เพราะฉะนั้นวัชพืชที่ประเภทหญ้าพวกอะไรเนี่ยเราจะใช้วิธีการตัด
ค่ะค่ะ
ใช้เครื่องตัดหญ้า
ค่ะ
เมื่อตัดหญ้าเสร็จแล้วเนี่ยสิ่งที่มันย่อยสลายอ่ะมันจะเป็นปุ๋ยอย่างดีแล้วก็ทำให้ดินเราเนี่ยหน้าดินเราไม่แน่นแล้วก็ฟู
อืม อืม อืม
คือจากการที่ไปดูจากสวนของคุณลุงต้อยเนี่ยนะหรือคุณลุงวิรัตนะครับ
อืม ค่ะ
อันนี้เขาก็จะดูว่าตั้งแต่พอเริ่มติดผลผลิตเป็นลูกให้เห็นเนี่ยนะก็อาจจะต้อง มีการใช้ยาป้องกันสักครั้งหนึ่ง
ค่ะ
ฮะแล้วก็หลังจากนั้นก็ไม่ได้ใช้อีกก็ปล่อยก็เจริญเติบโตแต่โดยวิถีธรรมชาติจริงๆอ่ะมันต้องมีแมลงรบกวนบ้าง
อืม ค่ะ ค่ะค่ะ
นะเพราะฉะนั้นจะถือว่าถ้าเขารบกวนเราสัก 10% 20% แล้วก็ถือว่าเรารับได้
อืมอืมการทำสวนส้มโอในยุคนี้นะคะข้อมูลก็เป็นประเด็นที่สำคัญทีเดียว
ครับ